ไม่มีวิริศมาลาอะไร แต่ว่าในขณะเดียวกันพอภาคเย็น เขาก็จะไปชุมนุมกันที่ท้องสนามหลวง แล้วก็ตั้งเวทีปราศัย นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาของนักประชาธิปไตย เขาก็จะพูดจากันถึงเรื่องของ ลุงนวมทองไพรวัลย์ แต่ว่าผมกับคุณจตุพรแล้วก็คุณก่อแก้ว เวลาพูดถึงลุงนวมทองไพรวัลย์เสร็จแล้วนี่นะครับอดพูดถึงเรืออากาศตรีฉลาดวรฉัตรไม่ได้ ครับก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมทั้งหลายด้วยนะครับว่าเรืออากาศตรีฉลาดวรฉัตร นักสู้เพื่อประชาธิปไตยของเรานั้นยังมีชีวิตอยู่ครับแต่ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ ขังตัวเองไว้ในกรง อยู่หน้ารัฐสภา อยู่มานานเป็นปีแล้วครับ อยู่ติดกับเขาดินเลย ไม่ยอมออกจากกรงขังเพราะว่าเขาต้องการเก็บตัวไว้ เพื่อรอรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย และรอให้รัฐธรรมนูญของเผด็จการนั้นถูกยกเลิกการใช้ไป คุณฉลาดวรฉัตรเขาสู้ไม่เป็นที่เดือดร้อนใคร เขาทำร้ายตัวเขาเอง คือหมายความจำกัดสิทธิเสรีภาพตัวเอง ก็เป็นการเรียกร้องอีกอย่างหนึ่ง เรียนให้ท่านทราบเพื่อจะบอกว่าเขายังอยู่ และถ้าคิดถึงเขาผ่านไปทางนั้นแวะเยี่ยมเยียนกันบ้าง ฉลาดวรฉัตรไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการพบปะเยี่ยมเยียนอย่างมีความเข้าใจ นี่ก็เป็นเรื่องของบุคคลแห่งระบอบประชาธิปไตย และเป็นเรื่องของบุคคลที่มีจิตวิญญาณที่สูงส่ง ซึ่งแม้ว่าจะไม่มีคุณูปการในทางด้านอื่นๆ แต่ว่า ลำพังจิตวิญญาณที่สูงส่งทางด้านประชาธิปไตย ก็สูงเท่าๆกับ บรรดาเชษฐบุรุษ หรือบรรดารัฐบุรุษ ที่รักประชาธิปไตยทั้งหลายเหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นก็กราบเรียนให้ท่านทราบแล้วก็เชิญชวนสำหรับผมนะพรุ่งนี้ไปร่วม ในพิธีสงฆ์ ที่หน้าสำนักงานหนังสือพิมพ์สยามรัฐครับเพราะลุง นวมทอง หนังสือพิมพ์ไทยรัฐซึ่งนวมทองเสียชีวิตที่นั่น ก็เรียนตรงนี้ ทีนี้ก็มาเรื่องที่สอง สบายสบายเรื่องที่สองนี่ขออนุญาตเถอะครับ ขอคุยกันอย่างสบายสบายกับท่านที่เคารพว่า เราจะคุยกันเรื่องงาน ที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่1 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นงานชุมนุมคนเสื้อแดง เป็นการรวมพลังของคนเสื้อแดงรักประชาธิปไตย ต้านเผด็จการ เราเรียกงานของเราว่าความจริงวันนี้สัญจรครั้งที่สอง ความจริงวันนี้สัญจรครั้งที่หนึ่งธันเดอร์โดมเมืองทองธานี ครั้งที่สอง สนามกีฬาแห่งชาติที่เรียกว่าราชมังคลากีฬาสถาน ก็อยู่ที่หัวหมากครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยวันนี้ก็ต้องขอให้คุณจตุพรได้ช่วยนำเที่ยวสักหน่อยเป็นไง
ครับ
นำเที่ยวสนามกีฬาหัวหมากกันหน่อยนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนอย่างไรไปกันยังไง
ครับในฐานะที่เรียนรามคำแหงนาน
อ๋อ
แล้วก็ ว่าบริเวณ ราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยนะครับรั้วติดกับมหาวิทยาลัยรามคำแหง อยากให้ท่านทั้งหลายได้ดูภาพประกอบไปด้วยนะครับ ก็คือว่า ทางเข้าสนามกีฬาหรือการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับบริเวณด้านหน้า มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประตูหนึ่งคือประตูที่ติดกับรั้วมหาวิทยาลัยรามคำแหง นะครับคือที่ทำการของการกีฬาแห่งประเทศไทย ประตูที่สองก็ทางไปที่
เดี๋ยว ถ้าดูจากในภาพนี่ สีแสดเป็นวงกลมใหญ่กว่าเพื่อนนั่นน่ะนั่นแหละครับชามอ่างยักษ์
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะสีแสดมาข้างหน้าหน่อยหนึ่งเรียกว่าอินดอร์สเตเดียม
ครับ
ใช่ไหมฮะ
คือ
ทีนี้ก็ลงมาข้างล่าง
ประตูแรกเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าเราจะเรียกว่าประตูหนึ่ง และถัดไปจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นประตูที่สอง
อ๋อ
ประตูที่สามเนี่ยนะครับที่ท่านจะเข้าประตูได้คือประตูที่ติดกับสถานีตำรวจหัวหมาก
เอาละ
ให้คุณละคุณจตุพรนะจะมีภาพอีกภาพหนึ่งที่เป็นแผนผังที่ตำรวจให้มานะครับ
นะครับ ครับ
ทีมงานครับช่วยขึ้นแผนผังนั้นหน่อยครับ ซึ่งแผนผังนั้นจะมี
เอาละอันนี้เห็นคร่าวๆแล้วอ่ะ
ส่วน ทางเข้าด้านซอย รามคำแหง 24 นะครับหรือว่าหลังรามหรือว่าซอยหมู่บ้านเสรีที่คนรู้จักกันเนี่ยนะครับ
นี่ครับนี่ครับ
ก็ประตูที่4เนี่ยนะครับ จะเข้าซึ่งจะอยู่บริเวณตรงข้ามมหาวิทยาลัยเอแบค นะครับ
อ๋อ
ทั้งหมดนะครับที่เป็นทางเข้ากันมานั้นเนี่ยต้องขอเรียนกับท่านผู้ชมนะครับว่า ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเลยเนี่ยนะครับให้เข้าไปทางประตู3ซึ่งจะอยู่ติดกับสถานีตำรวจหัวหมาก
ไม่ใช่ว่าเข้าไปตรงนั้นแล้วตำรวจเขาจับง่ายเลย
ไม่ละครับ ก็คืออย่างนี้ครับก็คือว่า ประตูที่1ประตูที่2ประตูที่3และประตูที่4ด้านหลังนั้นเนี่ยนะครับท่านเข้ามาประมาณ100 เมตรจะเจอด่านตรวจที่ต้องบอกกับท่านทั้งหลายนะครับว่าต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็บอกมาให้เราแจ้งท่านผู้ชมว่าด้วยความสบายใจว่าขอตรวจรายละเอียดทั้งหมดนะครับท่านที่เอารถมาหรือว่าจะมาด้วยตัวเองขอตรวจรอบแรกหนึ่งครั้งก่อนและก็ตรวจเข้มข้นนะครับเพื่อไม่ให้มีใครสามารถนำพาอาวุธเข้าไปในเขตงานได้
แล้วก็ไม่ใช่ว่าตรวจให้ท่านรำคาญใจนะครับ
ครับ
ตรวจเพื่อความปลอดภัย
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันก็จะบอกด้วย ว่าประเดี๋ยวไปทางไหน
ครับ
หมายความมาอำนวยความสะดวกด้วย
ครับ
เอาต่อไป
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะคือบริเวณการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับที่จะไปที่สนามกีฬาแห่งนี้นั้นเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจขอบอกว่า ขอให้ท่านได้เข้าไปตั้งแต่เวลา 8 โมงเป็นต้นไปคือสามารถคือท่านที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยนะครับบางคนอาจจะมาถึงก่อนตั้งแต่เช้ามืดนะครับท่านก็สามารถที่จะบริเวณด้านหน้าเนี่ยนะครับมันจะมีลานว่างอยู่ท่านสามารถนั่งรอกันได้นะครับหรือว่าบริเวณหน้าราม
ร่มรื่น นอนรอยังได้
ร้านกาแฟ ครับ
จะนั่งรอก็ได้นอนรอก็ได้คือสมมุติว่านั่งรถมาตลอดคืนมันง่วงนอนลงไปแล้วนี่ที่นั่นมีความร่มรื่นมีสนามหญ้าเขียวขจีจะปูเสื่อนอนกันสักพักหนึ่งก็ไม่เป็นปัญหา
ครับ
ไม่ขอโทษครับคุณละหมายถึงว่าจะเข้ารั้วของการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ก็ต่อเมื่อ8
อ๋อ
โมงขึ้นไป 8 โมงขึ้นไป
8 โมงแล้ว นะครับแต่ว่าด้านหน้านี่จะเป็นลานก็เรียกว่าเป็นลานถนนลาดยาง
แล้วตอนนั้นมีตลาดนัดอยู่
ซึ่งตอนเย็นเนี่ยนะครับมันจะเป็นตลาดนัดตอนเช้าไม่มี
ครับ ครับ
นะครับทีนี้เนี่ย นะครับพอ8 โมงเนี่ยนะครับก็จะท่านสามารถเข้าไปเจอลานหญ้าเจอลาน
ใต้ร่มไม้
ที่เป็น ร้านหนังสือร้านซีดีร้านเสื้อนะครับรวมทั้งกิจกรรมของกลุ่มเพื่อนพ้องน้องพี่ต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นบรรยากาศของงาน จนกระทั่งว่าเวลาประมาณเที่ยงเนี่ยนะครับก็จะสามารถเข้าไปได้อีกชั้นหนึ่งที่จะเข้าไปสู่ตัวราชมังคลา นะครับแต่ว่าในระหว่างนั้นเองเนี่ยนะครับจะมีเวทีขนาดใหญ่เหมือนกันอยู่ข้างนอก
อ่า
นะครับที่จะคอยอำนวยความสะดวกนะครับว่า
อ๋อ รับแขกรับแขก
ประตูอยู่ตรงไหนทางเข้าบริเวณด้านไหนอย่างไรนะครับและก็จะมีศิลปิน มาร่วมสลับรายการกันด้วย
ตอนนั้นคุณจตุพรร้องเพลงหรือยัง
ครับก็จะไปซ้อมที่วงนิตตี้ตอนนี้แหละครับมีโอกาสนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนก็สามารถมาดูนะครับทักทายสารทุกข์สุขดิบกันนะครับหลังจากนั้นเที่ยงนะครับก็จะเข้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับขั้นนี้แหละครับที่จะมีการตรวจละเอียดยิบอีกครั้งหนึ่งที่จะมีการตรวจเรียกว่าเหมือนกับท่านไปสนามบินหรือแบบคราวที่เมืองทอง
ครับ
นะครับที่จะมีเครื่องตรวจอาวุธโดยบุคคลกันโดยเครื่องนะครับที่เข้าเรียงเป็นบุคคลกันอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือเข้าไปในพื้นที่สนามกีฬาแล้ว
ครับ
นะฮะ
ก็คือหมายความว่า คือตรวจกันสองชั้น
เข้าใจไปถึงจะเข้าสนามกีฬาเนี่ยมีประตูกี่ประตูสำหรับตัวสนามกีฬา
นะครับ8 ประตูครับ
8 ประตูนะครับสะดวกกว่าตอนที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีมากเพราะทางเข้า8 ประตู
ขอโทษนะครับ10 ประตูเพิ่มอีก2หรือไม่ฮะ
10 ประตู
10 ประตูครับ10 ประตูครับ
เอาละสะดวกมากแล้วอ้าวต่อไป
คราวนี้สำหรับท่านผู้ชมที่จะมาร่วมพรุ่งนี้นะครับมะรืนนี้นะครับถ้าเอารถเก๋งมานะครับหรือรถยนต์ส่วนตัวมาเนี่ย ตรงบริเวณสนามราชมังคลานะจอดด้านล่างได้600 คัน
ครับ
นะครับแล้วจอดด้านบริเวณรอบๆได้ประมาณ400 คันรวมแล้วประมาณ 1,000 คัน
อ๋อข้างรอบเนี่ยผมว่าจะได้อีกมากกว่านั้น
นะครับ
นะครับรวมกระทั่งว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะอำนวยความสะดวกนะครับคือเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้เนี่ยนะครับ
แต่
คือได้แจ้งกำลังที่ชัดเจนอยู่ประมาณ950 นาย
ครับ
นะครับซึ่งดูทั้งรอบนอกสนามบริเวณรอบในสนามเนี่ยประมาณ400 ถึง 500 นาย
ครับ
นะครับที่เหลือก็ดูแลรอบนอกไม่นับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรที่อำนวยความสะดวกซึ่งจะทำหน้าที่ร่วมกับบรรดาน้องๆนักศึกษาจากองค์การนักศึกษาและสภานักศึกษาของมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่จะมาช่วยดูแลกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นบรรยากาศของที่จะอำนวยความสะดวกแล้วพวกทีมรามคำแหงก็จะรู้ว่าถ้าเต็มในราชมังคลา
ครับ
เต็ม ในการกีฬาแห่งประเทศไทยเขาจะชี้บอกได้เลยว่าตรงไหนสามารถจอดได้
ครับ
ผมพูดแทนก็ได้ผมก็เรียนรามคำแหงเหมือนกันยังไม่จบ ไปจอดที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นแหละครับเพราะว่าเราถือวิสาสะ คือมหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็เป็นสมบัติของประชาชนคนไทยทั้งชาติ งานนี้ก็เป็นงานส่งเสริมระบบการปกครองประชาธิปไตยไม่เป็นศัตรูกับใครไม่รบกับใครไปโดยสันติเพราะฉะนั้นไม่ต้องเขิน ถ้าที่นั่นเต็มก็รามคำแหงรับได้
ครับ